ครับทริปนี้นะครับก็จะพามาเที่ยวที่ภูทับเบิกนะครับในช่วงวันหยุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดธรรมดานะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ย หรือว่าหยุดหัตถฤกษ์ต่างๆนะครับอ่ะ ก็หนีไม่พ้นครับ การที่รถติดนะครับในช่วงเช้า ประมาณ แปดโมง เก้าโมง สิบโมงในช่วงนั้นนะครับ จะให้เห็นภาพถึงช่วงรถติดนะครับ อันนี้บริเวณแยกลงจากยอดภูทับเบิกนะครับด้านซ้ายมือขวามือมุมนู้นนะครับก็จะเป็น ทางเข้ามานะครับ เริ่มเข้ามาที่ภูทับเบิกนะครับ นะก็จะเห็นรถติดกันอยู่ลักษณะนี้ครับ นะอันนี้ก็ขาออกนะครับ ออกไปจากหมู่บ้านจากแหล่งท่องเที่ยวจากรีสอร์ท ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นร้านของฝาก นะครับก็มีรถจอด ซื้อของฝากกันนะครับ สาเหตุที่รถติดนะครับก็คือ หนึ่งรถขาลงจากยอดภู นะครับแล้วก็ขาออกจากหมู่บ้านลักษณะนี้ครับแล้วก็ขาเข้ามานะครับอ๋อก็เลยติดกัน ยาวเหยียดอยู่ลักษณะนี้ครับ นะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงปัญหาหนักนะครับก็คือรถขาออก จากหมู่บ้านไปออกจากวัดป่าภูทับเบิกออกจากรีสอร์ทนะครับที่จะออกไปนะครับไปติดอยู่นะครับ ก็บางครั้งนะครับก็ ออกรถได้ทีละ เมตรสองเมตรนะวาสองวานะครับก็จอดอีกแล้วนะครับ ลักษณะนี้เพราะว่า ตรงเนี้ยนะครับไม่มีคนจัดนะครับไม่มีคนจัด หากมีคนจัดนะครับ ก็น่าจะ ปล่อยให้รถขาออกนะครับไป วิ่งได้ทีละสิบคันหรือยี่สิบคันแล้วค่อยสกัด เปลี่ยนทางให้รถขาลงนะครับนะลงมาผลัดเปลี่ยนกันลักษณะนี้น่าจะดีเพราะว่าขาออกนะครับเจอหนักมาก กลิ่นคลัตช์ไหม้กันเป็นแถวๆแล้วครับถ้าเป็นรถเกียร์ ธรรมดานะครับ ออกมามาได้ทีละนิดทีละหน่อย นะครับไม่สามารถที่วิ่งระยะยาวได้นะครับ ถ้าวิ่งระยะยาวได้ประมาณสักสิบเมตรยี่สิบเมตรแล้วก็จอดทีนึงอ่าไม่ว่ากัน นะครับ นะแต่นี้ก็ปัญหาก็คือไม่มีคนปล่อยไม่มีคนจัดนั่นแหละครับ ผมก็ไม่ได้บอกว่าความรับผิดชอบของใครคนใดคนหนึ่งนะครับนะมันเป็นเรื่องว่า จะจัดการดูแลกันอย่างไรนะครับหรือว่าจะ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติแบบนี้ นะถ้าปล่อยให้ติดธรรมชาติก็ได้ครับ ถ้ารถขาลงหมดแล้วนะครับก็คงจะโล่งนะครับแต่ก็คงใช้เวลานานหน่อยนะครับ